สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับวันที่ นะครับ อุณหภูมินี่ร้อนเดือดเสียเหลือเกินนะครับ ไม่รู้จะไปหลบอยู่ซอกไหนแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องบอลนะครับ เรื่องบอลเราก็มาดูกันเหมือนเดิมนะครับ ในกลุ่ม V นะครับ ในกลุ่ม V รอบเย็นนะครับ ก็สามารถทำกำไรกันไปได้นะครับ อย่างจุกๆเลยนะครับ สูงแรกเข้ามารัวๆนะครับ ตั้งแต่ หกโมงเย็นนะครับ ตั้งแต่คู่ชลบุรีนะครับ ฉลามชลนะครับ ไล่มาคิโลนา บีจีปทุม วูฟแฮมตัน นะครับ เซาท์นอริท โรเซนบอกนะครับ โอ้โห สมาชิกนี่จุกๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็รอบดึกนะครับ รอบดึกก็สมาชิกจับสเต็ปนะครับ สเต็ปสี่แตกไปอีกนะครับ กับชุดดึกสี่คู่ปารีสนะครับ อ่าแอสตันวิลล่านะครับเรอัลมาดริดแล้วก็ฮัลซิตี้นะครับ มาต่อเนื่องลืมตาตื่นมานะครับ ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วนะครับก็ <laughs> นะบอลเช้านะครับ ก็รัวกันมาเลยนะครับ ตั้งแต่คู่เช้าแปดโมงนะครับเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอะไรราวๆนี้แหละนะครับ ทีเกนะครับทีเกลอสแองเจลิสนะครับแอตลาสนี่ยิงตอนราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครึ่งหลัง เนาะก็ถ้าใครที่ย้ำไม้เดียวก็เรียบร้อยไปนะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันนะครับ ช่วงกลางวันก็พายิงยาวมานะครับ สูงแรกนะครับสี่คู่นะครับ ตั้งแต่คาวา ชอนบุกนะครับ คาชิวะเรโช อุนซานฮุนไดนะครับ ก็จบกันสวยๆ นะครับ ต่อเนื่องข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยครับ ในกลุ่มนะครับ ก็น่าจะสมาชิกนี่บวกกันจุกๆไปเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก นะ แล้วก็ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับสำหรับ โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนี้ในช่องนะครับ สำหรับคู่ที่วิเคราะห์ไว้ในช่องนะครับ ระหว่างวูฟแฮมตันพบกับทางด้านลูตันทาวน์นะครับ ก็ ชนะไปนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งเต็งนะครับ ก็ให้ราคาไว้อยู่ฝั่งวูฟแฮมตัน ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ชนะไป แล้วก็สูงเต็มอยู่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ชนะไปอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็นะครับยินดีกับสมาชิกที่ติดตามช่องด้วยนะครับ น่าจะทำกำไรกันไปได้พอสมควรเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูของวันนี้กันครับ วันนี้เราไปกันที่คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เตะกันในเวลา สองทุ่มนะครับ ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับ อาร์เซนอลนะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ทางด้านของสถิติพบกันคู่นี้ หก ครั้งหลังสุดเป็นเจ้าบ้านนะครับอาอ่า อะไรวะ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ที่พบกันล่าสุด สาม นัดล่าสุดนี้ก็เป็นทางด้านของสเปอร์แพ้ไปสองนะครับ แล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ครั้งออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์สี่นัดหลังสุดนี้นะครับ ก็ชนะมาได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นะครับ แพ้ไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยเช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับจ่าฝูงนะครับ ก็ สี่ นัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ สอง นะครับ แพ้เกมแพ้ก็ไปเป็นใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ตารางคะแนนกันบ้างนะครับ วันนี้หัวตารางลงแข่งทั้งสองทีมนะครับ โดยที่อาร์เซนอลจะลงแข่งก่อนนะครับ พบกับทางด้านของสเปอร์ ถ้าชนะนัดนี้นะครับ อาร์เซนอลจะรักษาความได้เปรียบในการเป็นจ่าฝูงไว้ได้นะครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับ เจอกับวูฟแฮมตันเอ่อไม่ใช่เจอกับวูฟแมนซิตี้เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในในในคู่ดึกนะครับ ก็ต้องดูว่าผลการแข่งขันของอาร์เซนอลนั้นจะทำได้ดีขนาดไหน เนาะมาดูราคาต่อรองกันบ้างครับ ทางด้านราคาต่อรองราคาพูลก็เทไปทาง นะครับ ทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ แฮนดิแคปนะครับ ราคาแฮนดิแคปเป็นอาร์เซนอลต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ สูงเต็มเวลาตอนนี้ไหลไปที่ สามจุดสองห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาหน้าเว็บกันครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นทางด้านของอาร์เซนอลต่อครึ่งควบลูกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สูงเต็ม สามจุดสองห้า นะครับ อ่านใจเจ้าเกมนี้นะครับด้วยแรงจูงใจนะครับ แล้วก็ นะครับ ความได้เปรียบต่างๆนะครับ ทางด้านของอาร์เซนอลนั้น เจ้ามองว่าอาร์เซนอลน่าจะมีแน่ๆหนึ่งประตูอยู่แล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่านะครับโดยทฤษฎีแล้วเจ้าบ้านก็จะต้องมีหนึ่งประตูอยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับมองภาพรวมเกมนี้แล้วนะครับ เจ้ามองว่าอาร์เซนอลนั้นมีโอกาส อาจจะเบียดชนะไปได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ขาดนะครับ ก็เลยออกราคาต่ำสุดเนี่ย ศูนย์จุดห้า มาจ่ายน้ำเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เท่านั้น แล้วก็ไหลไปกินที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ นะฮะก็ประมาณนี้เลยส่วนราคา หนึ่ง ลูกนะครับ ก็ให้ไปทางฝั่งเจ้าบ้านซะมากกว่านะครับ จ่ายน้ำอ่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็แปลว่ามีโอกาสที่ อาร์เซนอลนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ด้วยก็อาจจะชนะไม่ขาด นะครับ ส่วนสูงเต็มเวลานะครับ สูงเต็มเวลาเจ้ามองเกมนี้อยู่ที่ สาม ประตูนะครับ สังเกตจากราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จ่ายน้ำเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าหก หมายความว่าถ้ามี สาม ประตูจะจ่ายครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดห้าหก แล้วก็ไหลมากินที่ สาม นะครับ ถ้า สาม ประตูยกนะครับ แต่ถ้ามี สี่ ประตูจะจ่ายแค่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม เท่านั้น แล้วก็ไหลไปกินที่ หนึ่ง อ่า สามจุดสองห้า หมายความว่าถ้าเกิดว่าอยู่ฝั่งสูง สามจุดสองห้า ถ้ามี สี่ ประตูจะจ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น นะครับ ก็แปลว่าเกมนี้นะครับ ในส่วนของ หนึ่ง แรงจูงใจของอาร์เซนอลที่ต้องการชัยชนะเพื่อรักษาจ่าฝูงเอาไว้นะครับ สอง ก็คือการเป็นที่การเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับ ก็น่าจะยิงกันระเบิดระเบ้ออยู่เหมือนกันนะครับ แต่ safe safe นะครับ safe safe play safe ไว้ก่อนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้คราวที่แล้วจำได้ว่าวิเคราะห์อาร์เซนอลก็พลิกล็อกแพ้ไป ไม่รู้เจอกับแมตช์ไหนจำไม่ได้นะครับ นะก็ผ้าป่าไปแมตช์แมตช์หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ในเกมนี้มองดูแล้วนะครับ ก็คิดว่าทางด้านของมิเคลอาร์เตต้าน่าจะเน้นผลการแข่งขัน นะเกมนี้ผมขออยู่ฝั่งอาร์เซนอลนะครับ ที่ราคาเต็ง ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลานั้นขอไปที่ สาม นะครับ safe safe ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่อาร์เซนอลอาจจะเบียดชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง อะไรแบบนี้น่าจะมีนะครับ ก็ถ้า สาม ประตูยก ถ้ามีประตูที่ สี่ นะครับ เราก็หวานเจี๊ยบกินกันไปนะครับ แต่ถ้า นะถ้าจะไปราคา สองจุดเจ็ดห้า มันก็แห้งไปหน่อยนะครับไปราคา สาม นี่มันก็แห้งพออยู่แล้วนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ลุ้นประตูที่ สี่ ถ้าไม่มีประตูที่ สี่ มีแค่ สาม ประตูก็ยกไปนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร เนาะสรุปอยู่ฝั่งเต็งนะครับอาร์เซนอล ศูนย์จุดห้า แล้วก็สูงเต็มไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม โอเค สำหรับท่านที่สนใจนะครับเข้ากลุ่ม The Scoreboard วี ไอ พี นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทักทายแอดมินเข้ามาได้นะครับ มีค่าบริการรายเดือนนะครับ เดือนนี้ใกล้ๆจะหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง สมัคร หนึ่ง เดือนแถม หนึ่ง เดือนนะครับ ผมเชื่อว่าท่านสมัครเข้ามาวันเดียวก็น่าจะคืนค่าสมัครไปแล้วแหละ อย่าไปเสียดายนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ เล่นเสียเยอะกว่านี้นะครับ ค่าสมัครค่ารายเดือนเพียงแค่หลักร้อย สมัครวันนี้ก็ไปครบอีกทีเดือนมิถุนานู่นนะครับ นับวันชนวันเนาะโอเค ก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ นะครับ หรือใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่ก็ลองดูผลงานย้อนหลังได้นะครับ ก็จะมีสอนนะครับ การดูราคาต่างๆนะครับ มีคลิปสอนย้อนหลังสามารถไปเปิดดูได้ เนาะแล้วก็นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถนำไปลงทุนและทำกำไรได้ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ